วันนี้นะครับพาเด็กๆมาเที่ยวคาเฟ่นะครับ แถวโคกเมา อันนี้เป็นคาเฟ่นะครับ อันนี้ห้องละหมาดนะครับ เหมือนเป็นห้องใต้หลังคาอะไรสักอย่างเนี่ยครับ โอ้โห นี่ห้องละหมาดเขานะครับ นี่ครับ วันนี้มี เขาเขียนว่าระวังศีรษะครับ วันนี้มีน้องฮานินี่ด้วยครับวันนี้นะครับ ฮานินี่มาครับ แล้วก็นี่เป็นคาเฟ่นะครับ ขายสำหรับเป็นพวกกาแฟอะไรเงี้ยครับ นี่ครับ ระวัง น่ากลัวมากเลย ลงดีๆนะ ลงดีๆนะ เด็กๆน้องน่าลงดีๆนะลูก น่าลงดีๆนะลูก โอ้แต่ว่าสีบ้านจะเป็นสีออกทงโซนอะไรนะ ทรงพีชทรงพีช ที่นี่มันมีแมวด้วยนะครับ เป็นเขาเรียกคาเฟ่แมว คาเฟ่แมวครับ นี่ครับไฟสวยมากครับ นี่ครับน้อง ซาฟิล่าแล้วครับ ด้านหลังนี้จะเป็นแมว เป็นแมวนะครับ มีกรงแมวอยู่ข้างใน โอ้แมวไม่มีแล้วนะครับ เจ้าของบอกแมวไม่มีแล้วนะครับ โอ้ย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  นี่ครับหลอดไฟสวยมากครับ นี่ครับ น้องอามารีนาไปไหนครับ แมวไม่มีแล้ว แมวไม่มีแล้วลูก เข้าใจไหม เมื่อกี้เห็นบังซัมซัม ชงกาแฟอยู่ ไปดูบังซัมซัมชงกาแฟดีกว่านี่ชุดนก็มาครับชุดน ชุดนนี่บังซัมซัมชงกาแฟให้แล้วครับ
มาดูตรงนี้มาเลย
<laughs> อะไรครับโน่นแกเอียดครับแกเอียดบอกว่ามาดูตรงนี้มาดูอะไรก็ไม่รู้ เอาเห็นไหมครับสไตล์คาเฟ่ครับนี่คาเฟ่ครับนี่เครื่องทำกาแฟครับ นี่ครับไม่รู้เครื่องกี่แสนกี่หมื่นกี่พันก็ไม่รู้นี่ นี่ครับ นี่ห้องครัวครับห้องครัวของคาเฟ่ครับ
น่ากลัวน่ากลัว
อันนี้
เดินรอบบ้านเลยเดินรอบบ้าน
เด็กไปไหนแล้วนี่
เดินรอบบ้านนี่คือเครื่องอะไร
อะไร
มันคือเครื่องอะไร
ไอ้นี้น่าจะเป็นไมโครเวฟ
ฮะ
ไมโครเวฟ มันคือไมโครเวฟ
นั่นนี่เครื่องอะไร
อะไรตู้เย็นตู้เย็น
ไม่ใช่
เครื่องล้างจาน เชยจังเลย <coughs> เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดู ด้านนอกครับ นี่ครับ บริเวณด้านนอกนะครับ บริเวณด้านนอกครับ นี่ครับ นี่เขาปลูหินเกล็ดนะครับ ถ้าว่าใครรู้สึกว่าเท้าชาตีนชามาเดินได้ครับถอดรองเท้าแล้วก็มาเดินครับ มันช่วยนวดเท้าดีครับ นี่ครับ โอ้โหมีต้นสนด้วยครับ ต้นสนฮาวาน่านะครับ ต้นสนฮาวาน่าสามารถปลูกได้นะครับที่บ้านเรา แต่ส่วนมากมันจะขึ้นบริเวณที่หนาว มันไม่สามารถปลูกขึ้นได้บริเวณธรรมชาตินะครับ นี่ครับมีอาคารไอศาลาทรงปัญญาด้วยครับ นี่ครับนอนน่าชอบมากครับ มีม้าด้วยครับ ม้านิลมังกรครับ อะไรครับ นี่ครับ อะไร โอ้ มันหนวดตีนดีอะลูก มันหนวดตีนดีนะ นี่ มันหนวดตีนทำให้เลือดลมเราเดินดี แล้วก็ทดสอบความอดทนด้วย โอ้สุดยอดมากครับ อันนี้มาดูเรือนปัญญาหน่อยครับ ไอ้นี้เรือนปัญญา ดูลักษณะไม้เลยน่าจะเป็นไม้แดงครับเนี่ย ไม้แดง กระเบื้องก็เป็นกระเบื้องว่าวครับ โอ้อย่าไปเปิดเลยอย่าไปเปิดซุ้มประตูจีนเขา ไอ้นี่เป็นอิฐนะครับ น่าจะเป็นอิฐที่เขาเผาด้วยความร้อนสูง ก็เรียกว่าอิฐพันปีนะครับ ถ้าเคาะมันดังแป้งๆนะครับ ถ้าหาอะไรเคาะดูแป้งๆนะก็มีความทนทานอยู่ครับ แต่ว่าเขาจะเสริมเหล็กกังวันในไว้ด้านในด้วยครับ เพื่อความแข็งแรงอีกชั้นนึงแต่นี้เขายังไม่ได้ทาสีนะ นี่เขากำลังสร้างอยู่ นี่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ